ครับ
ไปต่อที่เรื่องราวกีฬาปัญญาชนแห่งชาติครับของประเทศไทยครับครั้งที่ 48 ดอกจานบ้านเชียงเกมครับตอนนี้เข้าสู่วันที่ 3 ครับปรางวิไลวังบุญจากราชภัฏนครราชสีมาคว้าเหรียญทองปัญจศีลัตครับไปติดตามรายงานครับ
ประจักษ์ศิลป์ที่หอประชุมศูนย์บริการสามพร้าวแข่งขันกันเป็นวันสุดท้าย รุ่นน้ำหนัก 45-50 กิโลกรัมหญิงรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกัน 3 ยก ยกละ 2 นาทีปรางวิไลวังบุญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมามุมน้ำเงิน พบกับจิรารัตน์เมียงแกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยกแรกจิรารัตน์พยายามจับล็อกเพื่อทุ่มปรางวิไลให้ล้ม แต่ถูกจับกดไป 3 ครั้งซ้อนเสียไป 9 คะแนน หมดยกแรกปรางวิไลนำอยู่ 17-11 คะแนน ในยกที่ 2 กีฬารัฐเร่งทำคะแนนแต่ไปทำฟาวล์ถูกตัดไป 5 คะแนนเป็นฝ่ายตามอยู่ 11-26 คะแนน ยกสุดท้ายปรางวิไลที่ทำคะแนนนำเป็นฝ่ายหมุนวนชิงจังหวะ เตะและจับทุ่มทำแต้มนำห่างเอาชนะไปขาดลอย 40-23 คะแนนคว้าเหรียญทองไปครอง อีกคู่ในรุ่นน้ำหนัก 40-45 กิโลกรัมหญิงรอบชิงชนะเลิศเช่นกันสโลชาหมื่นรินจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติมุมน้ำเงินพบกับธนงนรีหนูสำลิดจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คู่นี้ตลอด 3 ยกสโลชาเป็นฝ่ายคุมเกมออกอาวุธได้จะแจ้งกว่าเตะและต่อยลำตัวทำแต้มทิ้งห่างเอาชนะไป 40-20 คะแนนคว้าเหรียญทองเพิ่มให้กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
นางสาวสโรชา หมื่นริน สังกัดมหาวิทยาลัย
เปตองที่สนามเปตองข้างอาคารยิมเนเซียมศูนย์บริการสามพร้าวคู่ผสมรอบ 16 ทีมสุดท้ายแข่งกันในแบบน็อกเอาท์ทีมใดทำได้ 13 คะแนนก่อนเป็นฝ่ายชนะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีทีม 2 ประกอบด้วยณรงค์ฤทธิ์สาธิยากุลกับภัทริกาพรเพชร พบกับคู่ของกิติพงษ์อรเอี่ยมกับปิยฉัตรแสงดาวจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต คู่นักโยนลูกเหล็กเจ้าภาพณรงค์ฤทธิ์กับภัทริกานำก่อนในการโยนเกมแรกจากนั้นกิติพงศ์กับปิยฉัตรทำแต้มแซงนำและเอาชนะไปสบายๆ 13-1 คะแนนผ่านเข้าสู่รอบ
ครับก็ทำการเสี่ยงทายนะครับว่า
8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ
ทีมใด
ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาญชัยสุขสุวรรณผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกีฬามหาวิทยาลัยรังสิตในฐานะนายกสมาคมกีฬายูยิตสูแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการแข่งขันกีฬายูยิตสูมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 48 ได้รับการตอบรับอย่างดีมีนักกีฬา 700 กว่าคนจาก 40 สถาบันการศึกษาเข้ามาร่วมชิงชัยในหลายอีเวนต์การแข่งขัน ทั้งในประเภท fighting จับล็อก ทาชิวาซ่าซึ่งยูยิสูนอกจากจะเป็นกีฬาแล้วนักกีฬายังสามารถเอาไปใช้ในการป้องกันตัวได้จริงทั้งทุ่มจับล็อกและป้องกันตัว
นักกีฬามาประมาณ 700 กว่าคนนะครับแต่เราก็ มหาลัยประมาณ 40 กว่าสถาบันกับ 50 อ่ะนะครับแต่ว่านักกีฬาเนี่ย มันแข่งได้หลายอีเวนต์ด้วยแล้วก็สามารถ เขาเรียกใช้จริงแล้วก็หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเตะต่อยทุ่มนะครับล็อกหักแขน แล้วก็จับล็อกผมว่าจริงๆตอนนี้มันเป็นเรียก กีฬาต่อสู้ที่กำลังมานะครับแล้วก็สามารถใช้ได้จริงใช้งานป้องกันตัวได้ด้วยแล้วก็ ระดับ โลกเนี่ยเราก็มีทุกแมตช์ยกเว้นโอลิมปิกนะครับแต่ผมรู้สึกดีใจที่ครั้งนี้ครั้งที่ 4สำหรับกีฬายูยิตสูในระดับอุดมศึกษาแต่คนให้ความสนใจเนี่ย700กว่าคนเนี่ยผมถือว่าผมโอเคมากครับผม
มหาวิทยาลัยรังสิตเป็นฝ่ายชนะค่ะ
นายกสมาคมกีฬายูยิตสูแห่งประเทศไทยกล่าวอีกว่ายูยิตสูเป็นกีฬาการต่อสู้ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงมีการจัดแข่งขันแพร่หลายทั้งระดับนานาชาติชิงแชมป์โลกชิงแชมป์เอเชียขาดเพียงในระดับโอลิมปิกเกมส์ที่ยังไม่มีแข่งขันส่วนในประเทศมีจัดทั้งระดับเยาวชนในกีฬาเยาวชนแห่งชาติและกีฬาแห่งชาติตลอดจนชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งในเดือนหน้าประเทศไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันกีฬายูยิตสูชิงแชมป์เอเชียโดยมหาวิทยาลัยรังสิตจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันสกลการบุตรถ่ายภาพชัยวัฒน์เหมทัพพะรายงานจากจังหวัดอุดรธานี